ครับ เจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับ subject หน้าหล่อตาเขาเริ่มล้าๆแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น subject มาตั้งแต่เย็น นี่คือแก๊งเราครับ เอาละครับ หลังจากที่เราดูการควบคุมหลอดไฟตอนแรกแล้ว เราได้ต่อเข้าคอมแล้วครับ นี่คือการต่อเข้าคอม นี่คือ user interface ครับ ตอนนี้ subject ของเรากำลังพิมพ์ชื่อตัวเองครับ เขาชื่อคอมบัว นี่คือการเลือกตัวอักษรนะครับ หลับตา
กูไม่เลือกชื่อตัวเอง
เขาไม่เลือกชื่อตัวเองนะครับ
พิมพ์มั่วไป
นี่คือการกรอกตาขึ้นนะครับ เมื่อกี้ ขวาครับ ขวาครับ ซ้ายครับ ซ้าย ไม่เป็นไรครับ ที่มันช้านะครับ บางทีอาจจะเป็นเพราะเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ครับ นี่ subject ได้กรอกบนลงล่าง กรอกบนลงล่าง เขาได้พิมพ์ไปแล้วนะครับ
ซ้ายมึงซ้ายได้ปะวะ
ซ้ายไม่ได้
ไม่ค่อยได้
เมื่อยตาแล้วมั้งซ้าย
รอ
แต่ขวาได้นะแต่ซ้ายไม่ได้
สัญญาณใจเธอ
เคลียร์ดิ
วางอยู่ไหม
เคลียร์ให้หน่อย
เดี๋ยวจะเป็นการเคลียร์ค่านะครับเคลียร์
โจมา
text box ให้โล่งๆ ดูครับ กำลังเลื่อนลงมาครับ
ซ้ายไหวปะวะ
ขวาเรื่อยๆก็ได้ครับ
ซ้ายล้าแล้ว
เนื่องจากซ้ายล้าแล้ว หลับตาครับ นี่คือการเคลียร์ค่าบนหน้าจอนะครับ ขอบคุณครับ